สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม บล็อกฟุตนะครับ ก็หนึ่งเข้าไปหมดนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมา สอนทำ ดาบใหญ่กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องทำพิธีก่อนครับ เรียบร้อยครับผมต้องปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ ไม่งั้นจะติดลิขสิทธิ์ขั้นรุนแรงนะครับ ก่อนอื่นเลย ต้องทำพระตื่นก่อนนะครับจากโลกสองนะครับ หนึ่งก่อนอื่นต้องหาที่โล่งการแปลงร่างก่อนนะครับไม่งั้นมันจะติดสิ่งก่อสร้าง นี่ก็พระตื่น แต่คนที่ดูแล้วก็สามารถปิดคลิปไปได้นะครับ แต่คนที่ยังไม่รู้ หรือทำไม่เป็นนะครับดูคลิปนี้ไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือคนที่ทำเป็นแล้วและอยากดูก็ดูได้เลยครับ คนอื่นมือเราต้องเร็วมากเลยนะครับ คนอื่นพอเราจะแปลงร่างเป็นแล้วใช่ไหมครับเราต้องกด กดตรงที่จะแปลงร่างเป็น ตัวเล็กเหมือนเดิมนะครับ ตอนตอนที่ต้องกดพอดีกันเป๊ะๆคือ พอกดไอ้นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับพอกด ทำให้ตัวจิ๋วเสร็จแล้วเราก็ต้องทำไอ้นี่ ก็ต้องกดดาบพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ หนึ่งสองสาม นี่ครับดาบใหญ่ นะแป๊บเดียวนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับ